วอลเลย์บอลสาวไทยระเบิดฟอร์มคว่ำจีน สามต่อสอง เซต คว้าแชมป์เอเชีย เอ วี ซี สมัยสามมาครองได้สำเร็จนะครับ ก่อนมาฟังคอมเมนต์นะครับ เรามาดูรายละเอียดของเกมนี้กันก่อนเลยนะครับ รอบชิงชนะเลิศระหว่างวอลเลย์บอลหญิงไทยแชมป์สองสมัย พบกับจีนแชมป์สิบสาม สมัยนะครับ เกมนี้นะครับถือว่าเป็นการรีแมตช์นัดชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ เป็นทีมไทยชนะคว้าแชมป์สมัยแรกมาครอง ส่วนสถิติการพบกันนะครับของทั้งสองทีมเนี่ยรวม ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยไทยชนะ สอง แพ้ สาม ครั้งนะครับ ซึ่งเกมนี้โค้ชด่วนนายศรีวัชระเมธากุลนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยส่งนักกีฬาตัวหลักนะครับประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข อาจารพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี พิมพิจยากกรำ และตัวรับอิสระนะครับปิยนุชแป้นน้อยเป็นกัปตันทีม เซตที่หนึ่งนะครับทีมชาติไทย สู้ด้วยบอลเร็วกับตีอัดนะครับเพื่อทัดบล็อกของจีนเนี่ยก็ทำแต้มทิ้งห่างแล้วก็เก็บเซตนี้ไปครองครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ซึ่งเซตสองครับทีมชาติไทยเนี่ยใช้บอลสูตรแล้วก็เกมรับอันเหนียวแน่นนะครับได้สี่เซตพอยต์ แต่จบไม่ลงนะครับส่งจีนไล่ตามตอนท้ายจนแต้มดิวนะครับเก็บเซตไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตสามนะครับจีนกลับมาด้วยความมั่นใจนะครับเกมบล็อกเริ่มทำงานนะครับส่วนทีมไทยเนี่ยก็เอาธนชาลงมาแก้เกมเน้นตีบล็อกทัดออกเป็นคะแนนชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ มาเซตสี่เนี่ยจีนขึ้นตบหัวเสาเหนือบล็อกนะครับและเกมรับแน่นนะครับไล่ตาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ต้องมาเล่นเซตตัดสินนะครับทั้งสองทีมก็สู้กันแบบแต้มต่อแต้มนะครับแล้วก็เป็นสาวไทยเอาชนะไป สิบหกต่อสิบสี่ นะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลหญิงไทยสุดแกร่งเอาชนะทีมชาติจีนไปแบบสนุกนะครับ สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อสิบสี่ นะครับทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์เอเชียสมัยที่สามมาครองได้สำเร็จต่อจากปี สองพันเก้า และ สองพันสิบสาม ส่วนจีนนะครับได้เพียงรองแชมป์นะครับ เอาล่ะเรามาลองฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามและจีนกันเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาเริ่มมาที่ฝั่งเวียดนามก่อนเลยครับ ธนชาเล่นดีมาก ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวว่าหวังว่าเวียดนามจะเล่นเร็วเท่าไทยทลายแนวรับจีน ความคิดเห็นต่อไปครับต้องยอมรับในความพยายามของไทยจริงๆซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดูแล้วขนลุกธนชากับชัชชุอรปังมากสุดยอดคลาส ความคิดเห็นต่อไปครับเวียดนามจะชนะไทยได้ในกีฬาซีเกมแต่เป็นชาติหน้านะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าขอแสดงความนับถือในสปิริตของทีมสาวไทยสู้ได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปครับเวียดนามไม่จำเป็นต้องเอาชนะไทยก็ได้ขอแค่ให้มีสปิริตในการแข่งขันไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะที่เอาชนะทีมชาติจีนได้ ต่อไปครับตำนานห้าเซตสาวไทยแชมป์เอเชีย ความคิดเห็นต่อไปครับสมควรได้รับแชมป์ไทยแลนด์ ต่อไปครับวันนี้ไทยเล่นดีมากเก็บบอลได้ดีเยี่ยมซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าดีเกินคาดไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับสุดยอดคลาสไทยแลนด์ ต่อไปครับสมน้ำหน้าสาวจีน ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวว่าจีนใส่ทีมสำรองขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทย ยินดีด้วยประเทศไทยสมควรได้รับมัน ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามันดีมากมันคุ้มค่าที่ได้ดูมันมากขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่าพรพรรณนุสราเวอร์ชั่นต่อไปของไทย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าชัชชุอรโมกศรีสวยงามมาก ต่อไปครับไม่น่าเชื่อชนะทีมชาติจีนได้ คอมเมนต์ต่อไปครับไทยตบแบบนี้บางทีอีกสิบปีเวียดนามก็กินไทยไม่ได้เกินสองเซต ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าคุ้มเกินคุ้มที่ดูครบเครื่องจริงๆตอนนี้จีนกล้ามเนื้ออ่อนล้ามาก ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าถือว่าเยี่ยมมากที่ไทยผ่านจีนได้แต่บล็อกจีนก็บล็อกได้ดีจริงๆซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าแม้ว่าบางครั้งผมจะไม่ชอบประเทศไทยแต่ยินดีกับชัยชนะในวันนี้แมตช์นี้ทำได้ดีและสะดุดตามาก ซึ่งชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าเวียดนามควรเรียนรู้ ต่อไปครับเดิมพันว่าไทยชนะในเกมนี้เพราะว่าไทยมีความหลากหลายชัยชนะนี้ก็สมควรแล้ว ต่อไปครับดีใจด้วยราชินีแห่งเอเชีย ต่อไปครับไทยแลนด์สมควรแล้วแต่ขอแสดงความยินดีกับจีนถึงแม้ว่าจะใช้ชุด บี แต่เธอก็เก่งมากในการต่อสู้กับทีมชาติไทย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาใกล้จุดที่สมควรได้แต้มของจีนแล้วเนี่ยพวกเขาดูเคลื่อนที่กันช้า ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นแล้ว โดยท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าเราจะเห็นได้ว่าทีมเวียดนามอ่อนแอแค่ไหนเราไม่สมควรสมัครเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นี้เพื่อสร้างความอับอายให้กับประเทศ ต่อไปครับครั้งนี้ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยใช้ทีม บี นะทุกคน ครับนี่เป็นคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับ และมาเริ่มกันที่ฝั่งคอมเมนต์ชาวจีนกันบ้างครับซึ่งท่านแรกครับมาแสดงความคิดเห็นว่าในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแสดงให้เห็นว่าชุดนี้ยังทดแทนกันไม่ได้แต่มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยโห่ร้องให้เข้ามาแทนที่ทีมชุดหลัก ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าหยางฉันไม่อยากจะพูดอะไรเลยจริงๆวันนี้เธอบล็อกเก่งมากตอนนี้เหลือเพียงการรุกซึ่งชาวจีนท่านต่อมาครับมากล่าวว่าพวกเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยได้เล่นในรอบชิงชนะเลิศโอลิมปิกและพวกเขาก็กังวลใจมาก ต่อไปครับเกมรุกและเกมรับเป็นปัญหาทั้งคู่ ซึ่งท่านต่อมาครับมาบอกว่าช่างน่าเสียดายจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ อนิจจาเซตสุดท้ายน่าเสียดายจริงๆต่อไปครับแม้จะพ่ายแพ้แต่ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงด้วย ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าพวกเขาคือกำลังหลักทีมที่สองของเราไม่มีความละอายที่พ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อไปครับโค้ชไม่ได้จัดแท็กติกใดๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งน่าตกใจจริงๆ ซึ่งชาวจีนท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไม่สำคัญว่าคุณจะได้ครองตำแหน่งหรือเป็นแชมป์เอเชียโดยหลักแล้วมันเป็นการหักคะแนนครั้งใหญ่เลย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามันน่าหดหู่เกินไปที่จะดูการเล่นของจงฮุยซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าจงฮุยอย่ากลับมาอีกเลย ต่อไปครับ โค้ชสมัครเล่นพวกนี้โดนนำอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ขอเวลานอกทีมวอลเลย์บอลห่วยมาก โค้ชชายพวกนี้จะฝึกวอลเลย์บอลหญิงได้ยังไง ซึ่งชาวจีนท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เห็นไทยเอาชนะญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ ต่อไปครับ เหนื่อยล้ามากกับการมาดูเกมอย่างไร้ประโยชน์ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเล่นวอลเลย์บอลเพื่อผ่อนคลายทั้งกายและใจ ส่วนทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนเล่นด้วยภารกิจที่ต้องทำหรือพูดได้ว่าเหมือนโดนบังคับเล่น ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าเล่นกันหนักแต่เป็นได้แค่รองแชมป์ ต่อไปครับ มันเกิดอะไรขึ้นนี่เราแพ้ทีมฝั่งตรงข้ามที่ส่วนสูงต่ำกว่าพวกเรา ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปอีกว่านี่วอลเลย์บอลหญิงไทยก้าวมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไม่เคยรู้มาก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับ เกมนี้มันคือการวางแผนสู้ที่ยอดเยี่ยม ทีมไทยรู้ดีว่าทีมจีนขึ้นชื่อเรื่องเกมรุก ดังนั้นพวกเขาจึงใส่ใจรายละเอียดในการป้องกัน ที่สำคัญทีมไทยชุดนี้เก่งกว่าจีน นั่นก็เพราะว่าพวกเขาเล่นด้วยสมอง แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็ไม่ใช่ทีมชุดหลัก คอมเมนต์ต่อไปครับ ความล้มเหลวไม่สามารถอธิบายอะไรได้ เราควรสรุปประสบการณ์หลังเกมนี้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าทีมไทยถือเป็นของแสลงของกีฬาจีนอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมชาติจีนมักจะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยโดยไม่คาดคิด ซึ่งชาวจีนท่านต่อมาครับมาพูดว่า วัยรุ่นยุคนี้ไม่ได้ทำงานหนักเหมือนแต่ก่อนต้องหาสาเหตุ ต่อไปครับ ทักษะพื้นฐานของทีมวอลเลย์บอลหญิงจีนนั้นแย่มาก และพวกเขาควรฝึกซ้อมโค้ชในประเทศต้องไตร่ตรองตัวเองว่าพวกเขาสอนอะไรในแต่ละอย่าง โดยชาวจีนท่านต่อมาครับก็มาแสดงความคิดเห็นว่า กัปตันชุดนี้ไม่ได้กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมและไม่สามารถจูงใจทีมได้เลย ต่อไปครับ มันคืออะไรเราแพ้ทีมไทย ตอนนี้เราเป็นอะไร ที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นอย่างไร ซึ่งชาวจีนท่านต่อมาครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า การประเมินทีมไทยไว้ต่ำเกินไป ข้อสองคือการสั่งการของโค้ชที่ผิดพลาด ข้อสามคือผู้เล่นสายเลือดใหม่เนี่ยยังปรับตัวไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ การแพ้ในเกมแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะมันทำให้คุณสามารถเห็นปัญหาภายในทีมได้ โดยท่านต่อมาครับก็มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เป็นอีกครั้งที่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างรวดเร็ว เกมรับก็เล่นกันได้ดีมากๆ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าการบล็อกลูกตบของเราไม่ดีเลย ผู้เล่นที่ตัวสูงก็เคลื่อนที่ช้าเกินไป ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามแล้วก็จีนในครั้งนี้นะครับ ก็มีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อเกมนี้ครับ มาคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ